สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาเก็บมะเขือเทศกัน มะเขือเทศลูกใหญ่ลูกเล็ก เก็บ วันนี้ชมดอก สวัสดี ดอกสลัดคอสเยอะแยะเลย ต่อไปเราจะได้เก็บสลัดคอสเยอะเลย เมล็ดพันธุ์ เก็บ
ได้ยัง
ลูกใหญ่
แล้วเนาะ
โห ลูกใหญ่มาก เขือเทศลูกท้อ เบ้อเร่อเลย โห น่าปลูก ปีหน้าปลูกแต่หัวปี <laughs> อันนี้อีกพันธุ์หนึ่ง
พันธุ์
พันธุ์นี้เป็นแป้นว่ะ ลูกเป็นแป้น เปลือกบางๆ
ๆ พันธุ์เล็ก
อันนี้พันธุ์ไอ้สีดาธรรมดา เนี่ย
สีดา
มะเขือเทศสีดาตำส้ม
พันธุ์ตำส้มก็มี พันธุ์ลูกท้อก็มี เนี่ย
เก็บขนาดนี้พอเหมาะ เอาไปไว้แล้วมันก็ค่อยๆ สุกเนาะ สีชมพู เนี่ยมันชื่อเพชรชมพูเลย ของศรแดง
ก็จะสุกไปเรื่อย
ๆ ดกดีจังเลย เก็บต้นนั้นมั่งไงพี่ ต้นข้างใน เยอะเลย ยังไม่หมดบ่ มันยังไม่แดงก็เอาไว้นั่นแหละ
ยังไม่แดง ดูเฉยๆ ดกมาก
โอ้โห ดกมากเลย ความดก ไปเก็บต้นนี้ ไปเก็บต้นนี้กัน ต้นนี้รู้สึกจะเหี่ยวๆ เนี่ย รู้สึกเป็นโควิด โอ้โห ไม่เอากรรไกรอะ ฉีกต้นเลยอะพี่ ร่วงเลย
ฉีกต้นมันเลย
ไม่ต้องฉีก เก็บเป็นลูกไหม เออ เก็บง่ายอยู่ เก็บง่าย โอ้
พันธุ์หนึ่งอีกนะ พันธุ์ม่วง
อันนี้อีเป๋อ
อีเป๋อ
พวงชมพู
พวงชมพูอีเป๋อ
ใช่ อันเดียวกัน
ดูความดกของมัน
โอ้โห ดกมากเลย น่าปลูกอยู่ เย้ยระยะระยะระยาง <laughs> ระโยงระเยงลงมาเนี่ย โห
แต่ไทยทำอันนี้น้อยเถอะ
อันไหน อันเล็กๆอ่ะ ถ่าย
เล็กที่สุด
เล็กจิ๋วๆอ่ะ คุณช้างเก็บไปหมดแล้ว คุณช้างเก็บเอาแล้ว มะเขือเทศโบราณเนี่ย
โอ้ย
อันนี้มะเขือเทศลูกท้อ
มะเขือเทศโบราณ
โอ้โห เก็บสองต้นได้เป็นกิโล โอ้โห ดูความดกของเขา น่าปลูกมากเลยมะเขือเทศพันธุ์นี้ เขาชอบอากาศหนาวเนอะเพื่อนๆ ดูเป็นรุ่นๆเลย ยิ่งถ้าเราเอาขึ้นกระซุ้มเนาะ เอาขึ้นเชือกเหมือนที่เมืองนอกทำนะ ดกจริงๆ นี่ค่ะ อันนี้พาเก็บมะเขือเทศไปตำส้มค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ วันนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ